เอาแล้วครับ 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 โอ้โห ปลากระโดดเต็มเลยครับทุกคน วิ่ง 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 โอ้โห ปลากระโดดเต็มเลย ทุกคน โอ้โห ปลากระโดดเต็มเลยครับตอนนี้ โอ้โห นายช่างเรากำลังทอดแหครับ โอ้โห งู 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 สวัสดีตอนกลางคืน
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาหาปลานะครับท่านผู้ชมครับ
โอเค
ทุกคนครับ
แบกค่ำๆ มืดๆ นะครับ เนี่ย ประมาณตอน
ดึกมากนะครับตอนนี้
3 ทุ่ม 4 ทุ่ม กะว่าประมาณนั้นจะดึกอยู่นะครับ
นอนไม่หลับครับวันนี้
นอนไม่หลับครับวันนี้ครับ ผมเติมมันประมาณนิดนึงครับ ลูกพี่ผมนาหน้าแล้วนะครับ ลูกพี่ผมนาหน้าไปแล้วนะครับ โอ้โห นะครับ กะว่าปลาอยู่นะครับ โอ้โห แบกอีกคนนี้เป็นยังไงอะ แบบว่าเราแบบวิถีชาวบ้านไง วิถีคนกะเหรี่ยง
ปากกยอเนาะ
เขาทำกันอย่างนี้
วิถีปากกยอเนาะ เอาละครับ ปลากระโดดแล้ว ปลากระโดดแล้ว
นี่ครับ เขาทำกันอย่างนี้ครับ ทุกคน
แล้วก็จับกันอย่างนี้
เฮ้ย ตกลงไปแล้ว
Oh no! ตก
ทุกคนครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับ ตัวนี้บกเลย
พอได้อยู่นะครับ ทุกคนครับ
ถุงมา จะเทปลาแล้วเนี่ย
เจนเด้อจอดเถอะ
โทรศัพท์ก็
ป้าเนี่ย โทรศัพท์ใช่ไหม
ปลามันเยอะไงอะ เดี๋ยวขี้กันเลยแหละ ลองมาดิ
สองคนเราไม่เลย
ไม่มีสัจจะ ทุกคนครับ ดูสิครับ โอ้โห
มีสัว
นี่ครับ
ปลาเล็กปลาใหญ่ เอาไปแดกกันได้หมดเลยครับ
โอ้โห เฮ้ย พวกมึงนี่เนาะ
ตัวเยอะเลยนะ
ทุกคนเนี่ย ทุกคนครับ เนี่ย เหลือแต่หางเนี่ยกระดิกได้อยู่นะครับ ทุกคนนะครับ ลองมาดูนะครับ ทุกคนเอ้ย
คือว่า
นี่มันยังไงอะ แบบว่า แบบอย่างเฟลอะ
อย่างเฟลอะ
บ้านพวกผมกินอย่างนี้อะ โอ้ย เรา โอ้โห บ้านพวกมึงกินยังไงกูก็ไม่รู้นะ
บ้านพวกผมนี่กินอย่างนี้แหละ
บ้านพวกผมนี่กินอย่างนี้แหละ หากินอย่างนี้แหละ หากินทุกวันน่ะ มาเป็นหยังดอก เนี่ย มันหยังมันเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่แบบบ้านพวกมึงหรอก กระจอกชิบหาย
บ้านกูนี่ทำฟรี
บ้านกูเนี่ยแหละ สดๆ เด็ดๆ จากตลาดสดเลยแหละ นะทุกคนนะ บอกให้ตอนนี้นะทุกคนนะ ถ้าจะเอามาซื้อนะ โลละ 10,000 20,000 ไม่ขายนะ
แค่บาท 2 บาทได้ แค่บาท 2 บาทเหรอ มาขอ
โลละ 10,000 20,000 นี่บอกขายนะ ขายนะ โลละบาท 2 บาทนี่เอาอยู่นะ
อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยว
อย่างเฟี้ยวอะ แม่นจักว่ะ จักเว้ย
นี่ปล่อยเขาหมดแล้ว คือเราเหรอ ได้จอดแล้ว ต้องหือได้ปะเนี่ย
นี่ครับทุกคน นี่คือปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนออกลูกนะ ออกลูก เราเพิ่งมาเก็บ
ออกลูกไปแล้ว ออกลูก
เออ ออกลูก
เออ ออกลูก
ออกลูกเมื่อเช้านี่เอง แบบถ้าทุกคนไม่เชื่อนะ
มา เรามาชิม
เออ มาบ้านเรา เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดู
ไฟแช็กมาไหม
ไฟแช็กมาอยู่ป่ะ
ไม่มา
ไฟแช็กไม่มา
แสดงว่าไฟแช็ก
ไฟแช็กไม่ค่อยมา เอาไฟแช็กมา
มา
มา ไม่ติด ติดไม่รู้ ติดอยู่ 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 ทุกคนครับ ไฟแช็กติดอยู่นะครับเนี่ย ขนาดเปลี่ยนน้ำนะครับ ทุกคนครับ
ไปแล้วครับ ไปนู่นแล้ว
ไปแล้วครับทุกคน ตามผมมาครับ
เราต้องค่อยๆ เดินนะ เดี๋ยวปลามันจะตื่นนะครับทุกคน เราค่อยๆ ย่องไป ก็เจอ เดินให้ตรงสิ
ทุกคนครับ ลองดูนี่ครับทุกคน ปลากันเยอะแยะนะครับ นี่ครับ
นี่ได้หลายตัวแล้วครับ เฮ้ย เอาแล้ว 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 เอาแล้วครับ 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 โอ้โห ปลากระโดดเต็มเลยครับทุกคน วิ่ง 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 โอ้โห ปลากระโดดเต็มเลย ทุกคน โอ้โห ปลากระโดดเต็มเลยครับตอนนี้ โอ้โห นายช่างเรากำลังทอดแหครับ โอ้ งู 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 โอ้ แจ็คพอตครับ งู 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 งูอะไรครับ งูอะไรครับเนี่ย โอ้ มีงูครับทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว
งูเขียวครับ งูเขียวครับ
มาสุริกัน มาสุริกัน ดูดิ งูครับทุกคน
ลองดูครับ งูเขียวครับทุกคน
ไม่ใช่งูเขียวครับ เป็นงูน้ำครับ
ติดแหครับทุกคน
ทำไมนี่เดี๋ยว จะทำไงสิเพื่อน ผมกลัวนะ อย่า อย่าทุกคน อย่า
ติดแหครับ
อย่า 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 ผมกลัวครับ พี่น้อง
ติดแหครับทุกคน
รู้แล้วครับ
ติดแห นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคน เป็นอย่างนี้ครับทุกคน
กูละสันเกี่ยว กูละสันเกี่ยวเนาะ กูละสันเกี่ยว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
อย่าปล่อยนะ
มีคนตกใจครับทุกคน
มีคนตกใจกัน
อย่างนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย เราก็จะดึงออกมานะครับ
กูละสันเนาะเจ้า
ทุกคนครับ
นะวะ กูละสันเกี่ยว
พวกมึงลูกพี่กูลูกน้องจะเลยคุยเรื่องไหนล่ะ
โอ้ อ๋อ ดี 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 ดี
ลูกพี่กลัวหมดครับตอนนี้ เดี๋ยวจะ
ทุกคนเนี่ยทุกคนเราดูหางมันนะครับ
ดูแล้วครับ
มันพยายามจะหนี
เป้
ไม่ว่าแบบว่า
แม่แบะ
เราจะปล่อยมันนะ
อยู่สู้ได้ลิสู้ได้ลิ
สู้สู้เจ๊
เออสู้เจ๊
แบบว่าทุกคนนี่ครับ แบบว่างูชนิดนี้เขาเรียกว่างูทราย
งูทราย
งูใส่
เอองูทราย
งูทรายบ่งูน้ำไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่ใช่งูนะงูทราย
งูทรายบ่
เขาเรียกว่างูทรายนะครับทุกคนชนิดนี้แต่ว่า ดูลายมันนะครับทุกคนนะครับถ้าสังเกต เห็นดีๆก็มันก็จะมี ลายแบบไอ้พวกงูเสมประมาณนั้นแหละแต่ว่า
งูสิงครับโอ้โหครับครับครับ
แบบแต่ว่าตัวลายมันนี่มันจะเข้าข้ามแบบว่าแบบ งูทรายนี่แหละ แบบ
ว่าจะปล่อยนี่บ่ได้มันมาตายแล้วก็ไอ้ตายเดียวตายเดียวอะไร
เอออย่าบัดตายได้เหรอ
อย่าบ่ตายเตี้ยบ่
เออแบบเขาข้าม ทุกคนนะครับถ้าเจอทีหลานที่หน้าทีหลานนะครับงูพวกนี้ไม่มีพิษ
อ๋อ
เขาไม่ค่อยจู่โจมหรอกเขาแบบว่าขู่บางเขานี่เห็นเราเนี่ยเขาจะแบกขู่แค่นั้นแหละ
กูบ่ได้เนาะ
นี่แบกเรา แบบจะเอาไปปล่อยมันลง
เออไปปล่อยเลยครับ
น้ำทะเลแล้วนะครับ
ปล่อยลงน้ำทะเลครับ
ไม่ใช่น้ำทะเลนะครับแบก
แม่น้ำเมยเนาะ
น้ำเมยน้ำเมยครับ
นี่ครับผู้เชี่ยวชาญกำลังปล่อยงูครับ
ไปดีมาดีนะครับโอ้ย
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับเฮ้ย
โอ้โห งูกระโดดงูกระโดด
ทุกคนลองดูครับเขาไม่ยอมลงแม่น้ำครับ
ปลาเด้อปลาเด้ออะไรนะ ปลาเด้อ
ลองมาถ่ายด้วย
เลยทำให้ปูด้วย
เออเราถ่ายไม่บัวทุกคนนะครับ ผมกำลังจะปล่อยมันลงน้ำแต่ว่าไม่ยอมลงน้ำนะครับทุกคนครับ นี่ดูครับดูครับดู แบบ คนเราแบบใช่ไหมแบบผมต้องหาที่ลงที่จะหนีถ้ามีคนฆ่าผมผมก็แบกจะหนีแบกงูตัวนี้เหมือนกันนะครับ
เฮ้ย
แบบนี้แหละครับผมนี่ ชีวิตใครชีวิตมันก็ต้องดิ้นรนกันไป
เฮ้ย ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
คุยได้เลย โอ้โห เล่นเอาซะผมหลอนเลยครับ พอดีผม
ร้อนอะไรคนนะคิดว่าตีแต่ละชั่วโมง
กับในช่างนี้ กลัวงูมากเลยครับ ดูนี่ครับปลาก็ได้ครับงูก็ได้ครับปลากระเด็นไปไหนไม่รู้ครับเยอะๆเลย ดูถุงปลา
เฮ้ยอะไรแค่นั้น
โอ้ไป
ปลานี่เยอะเลยนะ
เยอะแยะครับเจองูครับเมื่อกี้
เอาไฟฉายใส่หัวไม่ได้ครับตอนนี้มันแรงเยอะมากเลย
ทุกคนเมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
รู้แต่ว่ามีคนหนีสองคนเนาะ โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ เรื่องจริง ที่มีคนอีกสองคน
ผมกลัวจริงๆครับทุกคน กลัว
ตากล้องครับ ตากล้องหนี ตากล้องหนี
ตากล้องนี่ถ้าจะกลัวกว่าใครบ่เฮ้ย เอาไว้จี้เปิมก่อนที่ได้จี้ไกลเลย
รูปเลยไหม
ว่าโยบแบบนี้นะ
ปเพียตะดุน
นี่วันนั้นเลยเมื่อก่อนนะ
ปะก็
โอ้ หนูจันน่ะ
เหมาะ เหมาะ
เหมาะเลยล่ะ
โอ้ ถ้าได้เยอะเนี่ยนะ แบ่งกันนะ
ตะกี้นี่มันไปที่ไหนละ
ตะกี้นี่ข้ามไปไกลแล้ว
เอา ไปต่อครับ ไปต่อ
ทุกวันตอนนี้ประมาณ
เที่ยงคืนแล้วเนาะ
ประมาณ 5 ทุ่ม 6 ทุ่มแล้วครับทุกคนนะครับ
เฮ้ย ขวา ขวา เนี่ย ผู้พี่เดี๋ยวขวา ปลากระโดด ปลากระโดด
ทุกคนเนี่ยเห็นปลากระโดดไหมครับเนี่ย เยอะเลยนะ
ขอดูเท้า โอ้โห ปลากระโดดเต็มเลยทุกคน
ทุกคน เราคว่ำไปแล้วนะครับ
ดูนะครับ ดูนะครับ
ปลาใหญ่ๆ บ่มีสักตัวป่ะ
โอ้ โดน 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 โดน
ได้มั้ย
ได้ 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 โอ้ อันนี้ไซส์สวย ไซส์สวย เอามาใกล้ๆน้ำนะครับ ถ้าตัวเล็กๆเราก็จะคืนสู่ธรรมชาตินะครับทุกคน เพราะตัวเล็กเกินนะครับ
เราจะกินแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ก็ไม่มีกินแล้วครับ มันช่วยไม่ได้ครับ เราต้องกินหมดครับ อีกสองคนนี้เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ครับ เรียกผมหลายครั้งแล้ว มันบอกว่าได้ปลาเยอะแยะเลยครับ อยู่ตรงนู้นครับ
แต่ของเขานี่ได้ยาวกว่า ได้ทั้งงู ได้ทั้งปลา ยาวครับพี่น้อง งานนี้ยาว
งานนี้ยาวครับ เราจะอยู่กันทั้งคืนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องทำคลิปเอาตัวรอด 24 ชั่วโมงหรือเปล่าครับ อย่างนี้นี่
ผมก่อนดูยอไปจี้เนี่ยดูเลย
ดูรักเลย
ว้า
เมื่อกี้นี้เดี๋ยวรอดูนะครับ ถ่ายตอนวิ่งหนีหรือเปล่า
นกปีพายอมก่อน
คุยเลย
ไปไหน ไม่ไปไกลแล้ว
เลยไม่อยู่ด้วยกัน
เอ้า หนุ่ม
โอ้โห เมื่อก่อนรู้แต่ตอนนี้ โอ้โห เนี่ยผมรู้เลยหมอคนเราปะ
ข้ามกันอย่างนี้ บัสสุดคล้ายๆกันเถอะ
มันควันเดียวเนาะ
มาลัวผู้ชีก็
แล้วก็ว่าหน่อยอ่ะ
เราไม่ตั้งว่ากี่หุย
เราเนี่ยปีหลอกปีหลอกนี่นะ
อะไรเด้อ
ดูนะครับเซียนครับ เป็นช่างด้วยเป็นเซียนแหด้วยครับโอ้โห
ทุกคนนะลองดูครับทุกคน
ไม่มีงูนะครับ
ไม่มีงูนะครับ
ไม่มีงูแล้วนะครับงูหายไปไหนแล้วครับ
ถ้ามีงูนี่ วิทแตกกระจายนะครับ
มีงูนี่วิ่งแตกกระจายครับแน่นอนครับ
แน่นอนสุดยอดไปเลย แบบว่า มันคือแบบยังไงอ่ะ เรา แบบ ลูกพี่นี่อ่อนว่ะ แบบกลัว
พูดสิครับ
ระวังไม่ได้เหมือนกันนะโอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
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 โอ้มาเลยมันก็
ทุกคนเมื่อกี้นี่ เราบอกว่าลูกพี่นี่ไม่ได้เรื่องแต่ว่าลูกพี่นี่ ได้เยอะเลยนะได้เยอะนะทุกคนนะดูไว้นะ แบบนี่ไง ถึงลูกพี่จะกลัว ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ลูกพี่กลัวงูนะแต่งูลูกพี่นี่เมียไม่กลัว
ลูกพี่ แบบทุกคนแต่ว่ายังไงอ่ะเรื่องจริงเรื่องจริงเปล่าเรื่องจริงเรื่องจริง
น่าจะเป็นเรื่องจริงของหลายๆคนครับ เรื่องที่ผมพูดนี่น่าจะเป็นเรื่องจริงของหลายๆคนอยู่นะครับ
ที่ว่า
คนนี้มีเมียหรือยังครับเนี่ย
แต่ว่าผมก็มีส่วน
คนนี้มีเมียหรือยังครับ
ยังครับแต่ว่า
กำลังจะมีเปล่า
กำลังไม่มี
กำลังไม่มี
โสดอยู่นะครับคนนี้
กำลังโสดแต่มีส่วนอยู่นิดน้อย
ใครว่างก็สามารถติดต่อได้นะครับ
สามารถติดต่อได้ในบริการฝั่งที่ตกจาก ช่วงนี้นี่พอได้อยู่
เพื่อกันเลยคืออันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยววิดีโอตัวด้วยไง
วิแหวน
ตะเบ้ตะมอตะเบ้คีมอนั่นแหละ
หนูไปยังทีเนี่ยป่ะ
อาเกียคู่เนี่ย เราเยอดเลย
โอ้ยจี้ของกูที่ไม่กระไรอ่ะ
พูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร
โอ้ยทุกคนเนี่ยว่าเราผัดโดดโบยขีจอเนี่ย อันนี้แบบนี้
ถ้าไปหืนเหรอ
นี่มันกอบโบเลย
มันไม่ละป้อนนอกโบยขีจอเนี่ย
เดี๋ยวเรา ก็ค่อยๆ
เอาป่ะ
ทอดลงไปนะครับอันนี้เป็นเกาะ
ที่ว่าพอเซ็กก่อนเนี่ย
กันนะเยอะ
เกาะนี้มันเป็นเกาะกว้างครับ
เซ็กออกพอเซ็กก่อนจะนะ
อ๋อ
ทุกคนครับลูกพี่คว่ำไปแล้วนะครับ
อันนี้เป็น แม่น้ำเมยนะครับติดชายแดนครับฝั่งนู้นเป็นพม่าครับเนี่ย
คว่ำไป แบบ
ฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่าครับ เราอยู่ในตรงกลางเนาะ
นู่ครับนู่ครับนู่ครับทุกคน
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับ
ตัวใหญ่
ปลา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 
ปลาหรือว่าอะไร
ไปไปปลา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 
ปลาบอกปลา อุ้ยปลาอะไรครับเนี่ย
งู ปลางูปลางู
โอ้
งูปลางูปลางู
ปลาหลาดครับปลาหลาด
โอปลาหลักวะ
ปลาหลัดปลาหลัด
ปลากระทิงปลากระทิงครับปลากระทิง
ปลากระตีปลากระทิงสองตัว
ทุกคน ปลากระทิง2 ตัวครับ
หม้อเลยกะ
หลอนหมดแล้วครับตอนนี้
มันไงยังทุกคนนะครับ
หลอนหมดแล้วครับเจองูเมื่อกี้
ว้า
เจอปลากระทิงก็หลอนครับตอนนี้ทุกคน
ทุกคนครับดูว่าเนี่ยเคยเห็นไหมครับเนี่ย ปลากระทิงนะครับ เดี๋ยวว่าเราจะเอามาดูให้กำแบบสดๆไปเลย
นี่ครับทุกคน
ปลากระทิง
ได้ปลากระทิงด้วยนะครับ
ปลากระทิงนะครับ ปลากระทินแบบ
นี่ปลาหางเหลียง
ปลาหาเหลือง
ปลาปีกแดง
ปลาปีกแดง ปลาไงยังมันเนี่ย
ปลาหางเหลียง
ปลาหาเหลียง
ปลาหางแดง
เอ้ยกูปริบเหลียงมัน เหลียงตกเสีย
เฮ้ยหลอนแล้วบ่เฮ้ย อันนี้กินป่ะป่ะ กินป่ะ
กิน
กินป่ะ
เนื้อมันอร่อยนะอร่อยปะเนี่ย
ถ้ากินเนี่ยฮะ
เฮ้ยชอบนี้อะไรวะ ไม่ใช่วะ ทุกคนนี่ครับดูครับ
นี่ครับ ปลากระทิงครับ
แบบ ผมจะเอามาให้ดูแบบเต็มตัวนะครับ ปลากระเทนแบบว่า ไอนี่ไม่ใช่ ตัวที่พันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มีแต่ว่าอันนี้มันตัวเล็กหน่อย เดี๋ยวผมวันนี้คืนนี้ผมจะล่าให้
เนี่ยนี่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
เท่ากันเลยสองตัวนะ
เท่ากับอ๋อตัวนี้เล็กกว่า ส่วนตัวนี้ใครรู้บ้างครับมันคือปลาอะไรครับ
นี่ครับปลาเสือครับ <laughs> ปลาเสือครับ
แต่ที่แน่ๆบ้านเฮานี่เขาเรียกปลากาวครับเพราะว่ามันมีหนังติดกาวตัว
ปลากระทิงนะครับปลากระทิงสองตัวนะครับแล้วก็นี่ แบกว่าแบกที่พี่ผมเล่าให้ฟังปลาเกา
ปลาเก้าอ๋อปลาเก้า
ไหนดูคอนดูชันหน่อยครับ
นี่ครับปลาเกาครับ ปลาเกา
อ๋อมันติดมีเมือกนะ
แบบว่ามันมีแบบไอ้พวกอึ่งอะอึ่งอ่างไอ้พวกนั้น
ไป อ๋อเป็นเหมือกอ่าง
ใส่ที่เดียวกันนะ
ใส่ที่เดียวกันเลย
ทุกคนนะครับ ใหญ่กว่านี้ก็มีเดี๋ยวผม พี่ผมจะไล่ให้ดู
ไปลงไปข้างล่างต่อ
ไปเลย ของที่ฉันรู้สึกมันต้อง14ลึกๆข้างในนั้นรักทำไว้อยากจะ เอาไปไหม โอ้น่าคุยกว่าบ้าตะกุยตี
มาลวด
บ้าตะมันละครับ
มาลวดที่ขวา
บ้าตะกุยแบบที่เยอะ
ป๊อบลูก อันนี้อะไรครับเนี่ย ที่ตากพื้นหรือเปล่าครับ
ท่านผู้ชมครับไอ้นี่มันคือเหล้านะครับเหล้าแบบ แนะนำให้ผู้ที่ควรบริโภคแบบ ควรกินแบบแนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า20 18ก็ได้18ก็ได้ อย่ารับประทานนะครับบอก
ต้องกินเลยนะครับรับประทานไม่ได้นะครับ
ทั้ งให้เมาใช้ขาดสติได้นะครับทุกคนครับแบบว่า แบบยาวตัวอย่างแบบกูเลยไอ้เหี้ยไป <laughs> ไม่ดีนะครับทุกคนไม่ดีครับ
ลองไหม
รอนิดนึง
นี่นึง
มันจะเป็นยังไงวะน่ะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละกำนี่แน่ๆเลย
ลำนี่เลยมันจะเป็นยังไง
พ่อเสี่ยว จับไปหรือเปล่า
ใจ
พ่อไปหรือเปล่าหรือเปล่าเล็บปลาหรอ
ไม่ได้ป่ะเนี่ย
ยูหูมุได้ไหม
มือเล็บปลาพ่อเปิดเลยป่ะ
มาพ่อเลยป่ะ
จับ
กันแหละ
จับอย่างนั้นแล้วก็เอาขึ้นบ่า
ขึ้นมานี่ นี่
โอ้
พับแขนด้วยพับแขนด้วย พับแขนงี้
แต่ไหนแต่จะบ้าไหม
บ้าไปบ้าไป แล้วก็กำนี้ หัวขึ้นมาเยอะๆเลย
แบ่ง แบ่งให้ได้ ครึ่งอ่ะสองครึ่งอ่ะ
โอเค
ใช่หรือเปล่าอ้าวแล้วก็จับหมดเลย จับอีกทีนึง
อ๋อจับหมดเลย
อย่างนั้นแหละ
ก็ปล่อยนิดนึงข้างโน้นปล่อยนิดนึง
แต่เล็กแต่เลิกจะก็คนร้อนเลยเดี๋ยว
รอบารอบา
อะไรวะไม่หลุดไม่หลุด นี่ครับมือใหม่ครับ
แทงเลยแทงเลยครับ
โยนนี่ ห้ามโยนหมดนะโยน
รอบารอบา
หลบันมันนี่ โยนเป็นจังหวะครับ
เอาเลยครับ
เดินมาบ้างครับเดี๋ยวปลามันจะตื่นครับทุกคน นี่โอ้ค่อยๆย่องค่อยๆย่องครับ นี่มือใหม่ครับ
one two three อ่ะ
ใจเราไหมอ่ะ
อย่างนั้นแหละ
one two ปล่อยหมดเลยนะ
ลากจุบลากก็เลยเจ้า
รอจอ โอ้ย
หายแล้วหายหรือเปล่าเนี่ย หายไปแล้วมั้งเนี่ย หายแล้วมั้ง โอ้ดูดีๆเผื่อได้ปลาดูดีๆครับ ทุกคนดูดีๆนะครับ ดูดีๆเผื่อได้ปลา โอ้
อาจจะได้เยอะครับ
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร็ว
ปลาเฮียก็มีปลาสตีก็มี เดี๋ยวป้าตาย เป็นเรื่องอะไร ที่นี่อ่ะ
แหวคือแล้วมาหาเราเลยปลาซิโม่วัน
งานวันนั้นอุ้ยเดี๋ยวปลาซิโม่มาก่อนที่
ๆหมดเลย
นี่จะบอกให้นะครับเนี่ย แต่ว่าแล้วเด้อปลาตัวนี้เน่าเน่าแล้วเนี่ยเน่าแล้วนะดมดมกัน เน่า
โอ้กลิ่นกำลังมาเลยครับ
เนี่ยแต่ว่าแล้วเด้อปลาตัวนี้บอกมีไผ่เอาเลยเนี่ย
เน่าเน่าไอหลีวะ
เนี่ย
เจ้าของช่องเอาอะ
ไอ้น้องชัยนี่
น้องชายเอาไป
น้องชัยรีวิวปลานะครับ
ปลาตัวด้วย
เป็นยังไงครับน้องชัย
ปลาซิมอง ทุกคนปลา เน่า ปลาตัวนี้นะครับที่ มีคนบอกว่ามันเน่า ทั้งที่มันตายไปหลายวันแล้วนะ มันยังไม่เน่านะทุกคนครับ
มันเป็นยังไงครับ
แบบว่า
ที่มันหลับไปครับ
คนนี้ก็กินได้ คนนี้ก็กินได้
เดี๋ยวลองคิดอะ
ทุกคนผมจะให้ทุกคนดูนะครับแบบว่าผม
กินสดได้นะครับ
กินสดสดๆแล้วนะครับทุกคน
ไม่ใช่มันอยู่ใต้แดดไม่แห้งแล้วไงมันกินได้มันกรอบหรือเปล่าเราชิมดิกรอบไหม
ไม่ใช่อันเนี้ยผมทุกคนสดๆแล้วนะ
สดเลยสดเลย
เชี่ย เพิ่งออกมาจากแหเมื่อกี้เนี่ย
ตะกี้เนี่ยกันเนี่ย
เขาท่อแหเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเอาใบไม้ออกก่อน
เอาบะมีใบไม้เหรอ
ไม่ใช่ใบไม้นะครับอันนั้นมันคือสาหร่ายครับ
สาหร่าย
เฮ้ย กูปรุงของกูอยู่ดีๆ มันจะเอา
อ๋อ โทษ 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 เพื่อน โทษ โทษ โทษ
ไม่เป็นไรครับ แบบ คืออย่างนี้ไงทุกคน เมื่อกี้มีสาหร่ายติดอยู่นิดหน่อย
ครับ
แบบว่าผมไม่ชอบสาหร่ายไง
พี่ชนตัดมีด
เออ ผมจะกิน
พี่ชนตัดมีด ตะพลาดไอ้เตี้ย
ผมไม่ได้เมาครับ ผมไม่ได้
แบบว่ามันคืออย่างนี้อะ
ผมแค่ไม่เหมือนเดิม
ทุกคนมันคือยังไงอะ แบบว่าผมนี่ไง ผมก็คือแบบว่าผมคง
แบบว่า คือว่า แบบว่า
แบบ
จบเลยกู
ทุกคนไม่เคยกิน แต่เดี๋ยวผมจะกินให้ดู
ดูครับทุกคน นี่ กินปลาดิบๆ ครับ
ปลาดิบๆ มาจากแม่น้ำเมย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป ไป ไปทุกคนครับ
ผมไม่ได้เมาครับ ผมแค่ไม่เหมือนเดิม
ทุกคน ถือว่าไม่เชื่อเนี่ย ผม นี่ครับ ปลาเลย
เฮ้ย เมื่อกี้นี่มีไส้เดือนอยู่นะบ่ะ
เอ็นตะโก เอ็นตะโก ที่จริงนี่ ถ้าไม่เมานี่ไม่น่าจะกล้ากินครับ ขนาดเมานี่ยังคายออกเลยครับ อารมณ์ดีนะ
ทุกคนครับ คืนนี้เราต้องจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ เราต้องกลับบ้านแล้ว ยังไม่เท่านี้เหรอ ไหนดูปลาก่อนสิ
วันนี้ได้ปลาหลายอย่างครับ ได้ทั้งปลาหัวน้อย ปลาหัวน้อย ปลาหัวแหลม แล้วก็ปลาหัวแบน แล้วก็มีปลาหัวมีขนตวยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แบบว่าผม
ชื่ออะไรครับ
วันนี้แบบว่าผมนายแดงครับ ผมแดง
ไอ้เขียว ไอ้เขียวอยู่ไหนครับ ไอ้เขียว อ๋อ ไอ้เขียวคนนี้เหรอครับ ไม่ใช่ครับ ไอ้เขียวอยู่ไหน
อะไรครับ
ครับ เราจะจบคลิปกันแล้วครับ ตอนนี้
ครับ ครับ กราบสวัสดีแบบว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คืนนี้เรามาแบกให้ดูแบบ
ตัวอย่างเฉยๆ นะครับ
ตัวอย่างที่ผ่านเผิมผ่านมาแบบเฉยๆ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะดูคลิปหน้า
ฝาก
มาติดตามชมนะครับ แบบเราจะพามาให้ทุกคนได้ดูอีก กับสวัสดีครับ แบบย่อ ย่อ เมื่อกี้เพื่อนผมยังห้ามอยู่นะครับ
เมื่อกี้เป็นการแสดงนะครับทุกคน
โอ้ย ยังมีกระตุกอยู่ครับ การแสดงยังไม่จบครับ
เฮ้ย ทุกคน ทุกคน ทุกคนดูครับ ถ้าทุกคนคิดว่านี่เป็นน้ำเปล่า เฮ้ย มันจะว่าเนี่ย
ไม่กลัวงูครับ ไม่กลัวงูครับ แต่กลัวกิ่งไม้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว
ว้าว ว้าว นั่นเลย เนี่ย นั่นเลย ดูเล่นเรามีไหม ก็เนี่ย